ดีครับ เรียนไปด้วยกัน EP ที่ 45 ฝากด้วยนะครับ
สินค้า
Wonder. Recent. Peace.
ระดับ ผนัง ชัดเจน
Land. Practice.
น่าแปลกใจ ตัวเธอเอง ชิ้น
Product. Degree.
อดทน คนงาน
Wall.
ภาพ พื้นดิน
Attack. Herself. Clear.
โจมตี เร็วๆนี้
Worker. Patient.
การฝึกฝน
Describe.
อธิบาย หมอ
Doctor. Picture.
สำหรับคนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ